สวัสดีครับ ร้าน JJ Bike Shop ครับผมวันนี้ Yamaha XMAX 300 นะครับ เข้ามาติด rack ทรงศูนย์แล้วก็กล่อง shad SH47 นะครับ ตัวนี้จะเป็น SH47 ตัวทับทิมสีแดงฝา Kevlar คาร์บอนนะครับ ตัวนี้ก็บิดเปิดได้เลย ตัวนี้เปิดด้านบนนี่ครับ แผ่นนี้เปิดด้านบนนะ ส่วนถ้าสมมุติเราจะเอากล่องออกเราก็ดึงมือจับขึ้นมาก่อน แล้วก็ง้างตัวล่างนี้ลงมานะครับ ดูภายในกัน ตัวนี้ความจุคือ 47 ลิตร ใส่หมวกได้ประมาณ 2 ใบเต็มๆเลยนะครับ นี่ ขึ้นอยู่กับหมวกด้วยนะ หมวกบางใบก็วางตั้งได้ หมวกถ้าแบบใหญ่มากก็ต้องตะแคงเอานะครับ ตัวกล่องขอบด้านบนจะมีขอบยางกันน้ำรอบใบเลย ส่วนขอบด้านล่างนี่ มันจะครอบทับตัวด้านล่างลงมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ พวกนี้กันน้ำแล้วก็ SH47 สามารถติดตั้งเบาะพิงเพิ่มได้ กล่อง shad เบาะพิงจะเป็นฟองน้ำนั่งพิงสบายมากๆนะครับ แล้วก็ rack ทรงศูนย์ rack ทรงศูนย์พวกนี้ต้องเจาะนะ นี่ตัวนี้จะเจาะยึดแล้วก็ใช้ clamp ล็อกเอานะครับ 4 จุดเลย ติดตั้งไปแล้วก็ไม่เลยแฮนด์ดูจากด้านหน้ารถได้เลยนะครับ นี่คนซ้อนนั่งพิงสบายมาก เพราะเบาะมันนิ่ม กับกล่อง shad รุ่น SH47 นะครับ มันจะมีเป็นตัวทับทิมแดงกับทับทิมขาวนะ นี่ สนใจติดต่อที่ร้าน JJ Bike Shop ได้โดยตรงเลยครับ ทางร้านก็มีบริการจัดส่ง หรือถ้าลูกค้าเข้ามาก็มีบริการติดตั้งนะ ขอบคุณครับ